รีวิวนะครับ Honda CRV จี สี่ นะครับ ตัวนี้ของเดิมมีจอมานะครับ ลูกค้าอัปเกรดอยากเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ให้มันใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ตัวนี้สเปค พิเศษนะครับ สามารถใส่ซิมได้ด้วย ทำงานรวดเร็วมากเลยนะครับ ตัวนี้ สมมติ YouTube นะครับ ทำงานรวดเร็วมากครับ นะครับ ไวมากนะครับตัวนี้ สมมติต้องการ แบ่งสองหน้าจอนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นนะครับ แต่ปุ๊บแบ่งสองหน้าจอได้เลย นะครับ เป็นไงครับทำงานไวมากจริงๆ อันนี้เราก็ไป
แต่บ้านสวยๆทั้งนั้นเลยเน
อย่างอื่นครับ ไปดูอย่างอื่น ไปดู Google Map ไปดูอะไรก็ได้นะครับ
ไว้กลับไปถึงบ้านกันก่อนนะ
ไวมาก นะครับ เดี๋ยวดูทีวีแล้วกัน ช่องสาม ดีกว่าโอเค นี่เลย มาไว แต่เปลี่ยนช่องนะครับ
มีข่าวหลายแคมป์คนงานพากันแอบขนข้าวของทยอยเดินทางกลับต่างจังหวัดแล้ว
ผสานไนยาซินาไมด์ให้ผิว
แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันต่างๆใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ control พวงมาลัย สามารถทางเราลิงก์ให้หมดเลยนะครับค่าเฉลี่ยน้ำมันหรือเกียร์ถอยหลังอ่ะพี่ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ อ่านี่เทียใส่เกียร์ถอยหลังนะครับใส่เกียร์ถอยหลังใช้ได้นะครับพวงมาลัยโค้งได้นะครับอันนี้พวงมาลัยเลี้ยวอยู่อ่า เลี้ยวไปอีกเลี้ยวขวา หักตรงนะพี่ อ่าโอเคพวงมาลัยใช้งานได้ครบถ้วนสามารถปรับมุมได้ด้วยนะครับตัวนี้เราลิงก์ให้ครบปลั๊กตรงรุ่นไม่มีตัดต่อสายไฟแม้แต่เส้นเดียว นะครับหน้าจอสิบนิ้วนะครับระบบกดปุ่มฉุกเฉินมีให้ครบนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้สิบนิ้วแล้วกดปุ่มฉุกเฉินจะย้ายไปอยู่ตรงนี้นะครับใช้งานได้ โอเคพี่ใส่เกียร์ P ให้เลยครับ โอเคฟังก์ชันต่างๆนะครับก็จะมี ตัวนี้พิเศษมากตัวนี้เป็นระบบ เอ่อ ดี เอส พี แท้ด้วย นะครับนี่ครับตัวแบ่งโซนเสียง ดี เอส พี ของแท้นะครับ นะครับมีระบบ surround มีระบบเบสให้ครบถ้วนนะครับเป็นรุ่นใหม่หมดแล้ว นะครับตัวนี้วิทยุอะไรใช้งานได้ ครบถ้วนนะครับ
และดักแด้ อยู่ที่ประมาณหกพันบาทต่อรุ่นของการเลี้ยง
วิทยุใช้งานได้ครบเลย นะครับ
ส่วน
บลูทูธ ใช้งานได้ครบนะครับอันนี้ก็โหลดหนังมาใส่ได้วิดีโอที่เราจะดูระบบ Google Map อะไรมีให้ครบนะครับตัวนี้สามารถมีระบบ Car Link นะครับเอามือถือเสียบลิงก์ขึ้นได้ นะครับ มี Apple มี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเองได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็แผนที่นำทางมีให้ครบนะครับแล้วก็รองรับรองรับนะครับกล้องบันทึกหน้ารถด้วยระบบ ที่มาโชว์บนหน้าจอได้เลยตัวนี้รองรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รองรับกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับตัวนี้ โอเคท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับขอบคุณครับ